ความยุติธรรมสำหรับคุณคืออะไร ความยุติธรรม
คำว่ายุติธรรม มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ถ้าอะไรมันไม่ถูกเราต้องการความยุติธรรม อย่างเช่นครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป็นคำถามที่ยากเหมือนกันเนาะ ความยุติธรรมคือความ เท่าเทียมและเท่ากัน
สำหรับหมิวนะคะความยุติธรรมเนี่ยก็คือการที่คนทุกคนค่ะทุกฐานะทุกชนชั้นทุกอาชีพทุกระดับการศึกษาเนี่ยได้รับการปฏิบัติหรือว่าได้รับการ treat จากคนอื่นๆเนี่ยเท่าเทียมกันค่ะเหมือนกันเลย
ความยุติธรรมนะคะพอพูดถึงเนี่ยสิ่งแรกที่เรานึกถึงเลยก็คือกฎหมาย
ก็จะนึกถึงตาชั่งของพวกนิติศาสตร์อะค่ะที่เขาอยู่ที่ศาลอะไรอย่างเงี้ย
การอยู่ร่วมกันแบบเพื่อนบ้าน แบบเพื่อนบ้านคนข้างบ้านอะไรประมาณนี้ไหมคะ
ผมว่าคนมองความยุติธรรมได้ต่างกันนะครับนั่นคือในระดับปัจเจก แต่ผมว่าหน้าที่ของรัฐและหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนออกแบบกฎหมายหรือคนที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องวัดที่ความยุติธรรมของสังคมเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคนที่เขาทะเลาะกัน2คน3คน4คน5คนเนี่ย เราจะสามารถให้ความยุติธรรมแบบปัจเจกที่ทุกคนพอใจได้ทั้งหมด ผมว่าเป็นไปได้ยากเพราะมันจะต้องมีคนได้คนเสียเสมอในการชี้ขาดของคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กระบวนการยุติธรรมคนที่อยู่ในองค์กรในกระบวนการยุติธรรมควรจะทำนะครับ ควรจะดูความยุติธรรมของสังคมมากกว่า
ถ้าคุณอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
และมีเพื่อนบ้านส่งเสียงดังบ่อยครั้ง
คุณจะทำอย่างไรนะคะ พี่ก็คงเดินไปพูดกับเขาดีๆตรงๆหรือว่าอาจจะใช้ นิติของหมู่บ้านนะคะให้เขาเป็นตัวกลางที่เป็น คนบอกว่าเสียงดังไปหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยได้รับแจ้งมา
หมิวก็จะเดินไปหาเลยแล้วก็ถามว่าช่วยเบาเสียงหน่อยได้ไหมหรือว่ามีเหตุจำเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ขอความกรุณาว่าช่วยหน่อยเพราะเราก็ต้องอยู่ร่วมกัน
อันนี้เราต้องดูก่อนค่ะ ถ้าเขาแบบมีอารมณ์ที่แบบรุนแรงหรือ ไม่ฟังใครไม่ยอมใครเราก็น่าจะแบบพยายามคุยกับเขาดีๆหน่อยพยายามเข้าใกล้เขาหน่อยถ้าหากว่าเขายังเป็นแบบว่าเอายังไงแล้วเขาก็ไม่ยอมละยังไงเขาก็ไม่ยอมละอันนี้เราก็ต้องแจ้งตำรวจ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะเดินไปหาเขาก่อนที่จะไปหาตำรวจ
เพื่อนบ้านเนี่ยจริงๆเราก็ต้องมีความสัมพันธ์อันดีกันและกันช่วยเหลือกัน
เราสามารถที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ให้ความเอื้ออาทรกันก่อนนะคะแล้วเราค่อยที่จะไปหาอะไรที่มันแบบ อาจจะเขาเรียกอะไรอาจจะตัดความสัมพันธ์เราไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย
ถ้าเราห้ามแล้วนะเราขอร้องแล้วนะ เราแบบ โน่นนี่นั่นแล้วนะคะใดๆด้วยเขาไม่ฟังเราแล้วเราก็บอกงั้น ขอแจ้งความไว้นะคะ
เลยบอกว่าเราแก้จากตัวเราก่อนก็ได้
ในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเช่นเรื่องทะเลาะกันระหว่างเพื่อนบ้านต่างๆเนี่ย ผมว่าในทุกประเทศทั่วโลกเห็นตรงกันเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมกระแสหลักหรอก เพราะ เหมือนที่บอกมันทำลายความสัมพันธ์ แล้วก็มันเป็นต้นทุนมันเป็นต้นทุนทั้งเงินทั้งเสียเวลาต่างๆในการที่จะไปใช้กระบวนการยุติธรรมกระแสหลักที่ไปแจ้งความไปดำเนินการกันเป็นเรื่องเป็นราว เพราะนั้นการเจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยในเชิงระบบในเชิงหลักการรวมทั้งในประสบการณ์ในต่างประเทศทั้งหลายเนี่ย เขาสนับสนุนให้ใช้ด้วยนะฮะเพราะนั้นเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องที่มันพูดคุยกันได้และมันไม่ส่งผลกระทบกับสังคมในวงกว้างเนี่ย การไกล่เกลี่ยเจรจาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำและต้องควรจะทำ
สัตว์เลี้ยงของเราไปกัดลูกของเพื่อนบ้านจนบาดเจ็บ
แล้วในเวลาต่อมาเพื่อนบ้านตัดสินใจฆ่าสัตว์เลี้ยงของเรา โดยที่เรามีหลักฐานชัดเจนว่าเขาเป็นคนทำ
คุณคิดอย่างไรและคุณจะทำอย่างไร
อันนี้จะไม่คุยเท่าไหร่ จะไปแจ้งความเลย
แจ้งตำรวจคือมันต้องแยกเป็นเคสเนาะคือถ้าเป็นพี่นะคะพี่จะดูแลน้องที่เขาโดนกัดอย่างดีที่สุดแล้วก็เยียวยาไปจนถึงรักษา สภาพจิตใจ
เราก็ยอมรับผิดในส่วนของเรานะว่าสัตว์เลี้ยงของเราทำผิดตรงนี้ ถ้าเราสามารถชดเชยสิ่งนี้อะไรให้ลูกเขาได้อย่างเช่นการจ่ายค่ารักษาพยาบาลเรายินดีทำแต่ในส่วนที่เขาฆ่าสัตว์เลี้ยงของเราก็อยากให้ทางแบบตำรวจหรือว่าใครที่สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ค่ะช่วยแก้ด้วยใช่
ไม่เดียวกว่าค่ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงเราก็รักลูกเขาเขาก็รัก เราก็ต้องคุยกันอีก แต่ถ้าเขาผีผามโดยที่ว่าเขามาฆ่าสัตว์เลี้ยงของเราเลย อันนี้ถ้าเรามีหลักฐานเราก็แจ้งความได้เพราะว่า เราก็คุยกันแล้วหรือไม่เขาก็น่าจะมาบอกเราก่อนเพราะมันเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา
แล้วถ้าตำรวจมาแล้วช้า
อืม ตำรวจมาเหรอ
กระบวนการแล้วมันช้ามากในการที่จะแบบว่าทำให้เขาแบบต้องรับโทษหรือแบบต้องเสียค่าปรับอะไรอย่างนี้
เฮ้ย เป็นไปได้ไหมถ้าเราจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย แล้วมันอาจจะร้ายแรงจนถึงแบบว่า หมายถึงว่าคนในสังคมให้ความสนใจในเรื่องนี้แล้วก็แบบเอาออกโหนกระแสเลยอะไรประมาณนี้เพราะว่ารู้สึกว่าสังคมไทยอ่ะคนส่วนใหญ่อ่ะถ้าแบบได้รับการขับเคลื่อนด้วยการแบบ ได้รับคำตำหนิหรือว่า คนส่วนใหญ่เขาแบบมาเข้าใจหรือมาเห็นปัญหาตรงนี้เขาจะแบบสังคมไทยไม่ว่าจะองค์กรไหนก็แล้วแต่เขาจะ take action ได้เร็วมากขึ้นนะคะ
แปลว่าการประจานหรือการทำให้โซเชียลเห็นเนี่ยมันคือการแสวงหาความยุติธรรมหรือเปล่า
สำหรับพี่มันเป็น เครื่องมือหนึ่งที่จะสามารถช่วยเราได้แล้วว่าเป็นเครื่องมือที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะ ทีนี้ เราจะได้ความยุติธรรมหรือเปล่านั้นอ่ะอันนี้เราไม่รู้แต่ว่าพี่รู้สึกว่าเชื่อว่ามันจะสามารถ ปราม สิ่งที่ไม่ดีที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้
ถ้ากระบวนการยุติธรรมเราล่าช้าไม่รวดเร็ว แจ้งความไปแล้วคดีก็ไม่ไปไหน ประชาชนอาจจะไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมว่าเป็นเครื่องมือที่จะอำนวยความยุติธรรมได้อย่างแท้จริงหรือเปล่าคนในสังคมเขาก็จะหาช่องทางอื่นในการที่จะหาความยุติธรรมเป็นเครื่องมือในการอำนวยความยุติธรรมของเขาเช่นช่องทางที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ช่องทางสื่อต่างๆที่จะช่วยให้เขาเกิดความยุติธรรมได้นะครับผมไม่ได้โทษประชาชนแต่ในทางเชิงระบบถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่เป็นที่เชื่อถือของประชาชนแล้วเนี่ยผมว่าอันนั้นแหละคือข้อน่ากังวลและข้อที่เป็นปัญหา
คนเชื่อในกระบวนการยุติธรรมไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะก็ยังมีความเชื่อในกระบวนการยุติธรรมอยู่ นะคะไม่รู้สิอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่มันยัง ในประเทศไทยเนาะที่กระบวนการยุติธรรมก็ยังมีให้เห็นอยู่แล้วก็ยังเป็นบทบาทสำคัญที่ มันยังค้ำจุนสังคมเราได้อยู่อะค่ะ
บางจุดเชื่อค่ะ บางจุดก็ไม่เชื่อ
เชื่อ ในบางกรณีเท่านั้นค่ะ บางเคสที่ มันไม่มี privilege เข้ามาเกี่ยวข้อง เรารู้สึกว่ามันมีหลายปัจจัยมากเลยที่จะทำให้คนเราอะ ได้รับความยุติธรรมไม่เท่ากัน
บางทีเขามีเงินแล้วเขาแบบไปยัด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  ให้จากเราทำถูกมาทำให้เราผิด ก็มีอันนี้ก็เป็นอันนี้พี่ไม่เชื่อ
มันเกิดความที่จะเชื่อบ้างว่าศาลหรือกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ยมันยังช่วยเราได้นะในเรื่องนี้ แต่บางเรื่องเราก็อาจจะเลือกที่จะไม่ ขอไป ขอความช่วยเหลือจากกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ที่มันจะเป็นปัญหาคือกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับสังคมต่างหากครับเช่นกระบวนการยุติธรรมถูกแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมถูกล้มคดีต่างๆผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นปัญหามากกว่า คือความยุติธรรมสังคมก็ไม่มีถูกไหม ปัจเจกเขาก็รู้สึกยิ่งไม่ยุติธรรมก็ใหญ่เพราะรู้สึกว่าทำไมคนมีเงินถึงซื้อกระบวนการได้คนมีพวกพ้องอิทธิพลถึงสามารถเข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมได้ ไอ้พวกนี้แหละครับผมว่ายิ่งเป็นปัญหามากกว่าคือมันไม่เกิดกระบวนการยุติธรรมจริงๆขึ้นมาเลยอ่ะ ผมว่าก็ต้องค่อยๆคลี่คลายทีละปัญหากันไปอ่ะ คนถ้าไม่ดีต้องเอาออกจากระบบ ระบบตรงไหนที่มีปัญหาก็ต้องไปแก้ที่ระบบ ลองนึกภาพนะคนดีอยู่เต็มไปหมดนะฮะ ในองค์กรหนึ่งนะแต่ระบบมันมีปัญหามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดกระบวนการยุติธรรมที่มีประสิทธิภาพได้เพราะนั้นต้องดูทั้งคนทั้งระบบฮะ
วันหนึ่งคุณขับรถมากับครอบครัวและลูก ทันใดนั้นก็ถูกรถตัดหน้ากระชั้นชิด คุณจึงเปิดไฟสูงและบีบแตรเพื่อเตือน
แต่วัยรุ่นกลุ่มนั้นลงจากรถและเดินปรี่เข้ามาพร้อมวัตถุบางอย่างในมือ และโดนวัยรุ่นคุกคามจากนอกรถ ตะโกนหรือทุบกระจก
บนรถของคุณมีลูกอยู่โดยที่คุณมีอาวุธปืนอยู่หนึ่งกระบอกคุณจะทำอย่างไร
ก็คงเดินไปเฮ้ยน้องมีอะไร ก็เคลียร์ก่อนอะ ยังเน้นที่จะใช้แบบตรรกะที่ตัวเองมีทั้งหมดนะตอนนั้นอะในการที่จะแบบพยายามให้มันเสร็จไปอย่างราบรื่นนะคะ
อันดับแรกก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาก่อน แล้วก็ขอความช่วยเหลือจาก เพื่อนแล้วก็ตำรวจก่อน ถ้าตำรวจถามว่า หรือว่าถ้าเพื่อนถามว่า มีอาวุธอะไรไหมพี่มีปืนอย่างเงี้ยพี่มีปืน ขู่เขาได้เลยอะไรประมาณเนี้ย แต่พี่ก็ต้องคุยกับตำรวจก่อนค่ะ ว่าเราสามารถขู่เขาได้ไหมเราสามารถยิงสวนเขาได้ไหม
คงไม่กล้าไปต่อรองหรือว่าเปิดกระจกหรือว่าหยิบอาวุธปืนออกมาเพราะเราก็มีลูกในรถนะเนาะก็ คิดว่าอาจจะต้องเลือกขับหนีแล้วก็ขับอาจจะถ้าทับก็จำเป็นต้องทับแล้วค่อยว่ากันเราก็ไปดูแลรักษาค่ารักษาเขาอะค่ะ
สมมติว่ามีคนหนึ่งหยิบปืนยิงสวนออกไปอะ แล้วเขาโดนจับแล้วเขาติดคุกสมมติ คุณ คิดว่าเขาเนี่ยได้รับความยุติธรรมไหม
ส่วนตัวว่าไม่เลยอะ
เพราะเราก็ปกป้องลูกของเรา เราก็ปกป้องตัวเอง
แต่มันก็มีอาวุธปืนในมือ อาจจะไม่ยุติธรรมในเชิงแบบอารมณ์อะแต่ในเชิงเหตุผลนะอาจจะยุติธรรม
รู้สึกยุติธรรมไหม ต้องบอกว่าถ้าคำตัดสินของศาลคือเราผิดและเราต้องรับโทษไม่ว่าจะเป็นค่าปรับหรือว่าจำคุก ตลอดชีวิตหรือว่าอะไรก็ตาม ก็รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะต้องดูสาเหตุที่มาแล้วก็ สาเหตุ การกระทำของเราก่อน
ในกรณีที่ความยุติธรรมของปัจเจกกับความยุติธรรมของสังคมไม่ตรงกันเนี่ยนะครับ ผู้พิพากษาหรือกระบวนการยุติธรรมท่านอาจจะ ใช้มุมมองความยุติธรรมของสังคมตามกรอบของกฎหมายเนี่ยนะครับอธิบายออกมาว่าเนี่ยคือความยุติธรรมที่เกิดขึ้นที่ทุกคนควรได้รับแบบนี้แล้ว แน่นอนที่สุดปัจเจกชนบางคนไม่เห็นด้วยไงฮะบางคนก็บอกไม่ใช่นี่คือไม่ใช่ความยุติธรรมของเขาเขาไม่ควรต้องรับแบบนี้หรือเขาควรได้มากกว่านี้นั่นแหละคือประเด็นปัญหาผมว่าเกิดขึ้นทุกประเทศนะฮะไม่ใช่ว่าประเทศไทยแหละ สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องกลับไปอธิบายในเรื่องความยุติธรรมของสังคมนะ ว่าถ้ากระบวนการยุติธรรมสามารถให้ความยุติธรรมกับสังคมได้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนในสังคมเนี่ยน่าจะยอมรับได้ในเรื่องของความยุติธรรมของสังคมนั้นตัวอย่างที่เป็นคดีนะครับและเกิดขึ้นบนคำพิพากษาของศาลด้วยก็คือว่า คดีฆาตกรรมนะครับคดีพยายามฆ่าเนี่ยกระบวนการยุติธรรมกำลังดำเนินคดีนะฮะ แต่คนที่เป็นมือปืนเนี่ยให้ไปยิงคนอื่นเนี่ย เขาไปเจรจากับผู้เสียหายเรียบร้อยแล้ว ยอมความ ไกล่เกลี่ยสมานฉันท์เรียบร้อยและเขาก็ไม่เอาเรื่องเอาราวแล้วพอได้รับเงินค่าเสียหายไปแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเคลียร์กันได้แล้วเรียบร้อย ในระดับความยุติธรรมปัจเจกเราจะเห็นทันทีครับว่านั่นแหละคือความเป็นธรรมแล้วนี่ เพราะอะไรผู้เสียหายได้เงินได้เงินเยียวยาผู้เสียหายเขาไม่ติดใจแล้วใครจะไปติดใจอีก ผู้ทำผิดเขาก็จ่ายยินดีจ่ายแล้ว และทำไมเขาต้องติดคุกอีกความยุติธรรมปัจเจกมันสมบูรณ์ทั้งคู่แล้วอ่ะเราจะเห็นเลยครับว่าเนี่ยแหละมันเป็นความยุติธรรมปัจเจกที่มันขัดกับความยุติธรรมสังคมเพราะอะไรเพราะสังคมมองแล้วว่าเรื่องแบบนี้มันเจรจากันไม่ได้ เรื่องแบบนี้ถ้าเรายังยอมให้คนที่ใช้ปืนไปยิงคนอย่างเงี้ยและยังไม่ได้รับโทษยังไม่ถูกดำเนินคดีเนี่ย เราจะไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยอนาคตว่าต่อไปมันอาจจะมายิงเราก็ได้ นี่แหละคือสิ่งที่ความยุติธรรมปัจเจกกับความยุติธรรมสังคมบางทีมันไม่ไปด้วยกัน และในระบบกฎหมายและสิ่งที่ควรจะเป็น เราต้องยึดความยุติธรรมสังคมเป็นหลักฮะ เราไม่อาจจะบอกได้หรอกว่าคำพิพากษานี้ออกมาเนี่ยคนในสังคมจะยอมรับความยอมรับในคำพิพากษาหรือความยอมรับในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐมันเกิดจากสิ่งที่ท่านทำถูกต้องและดำเนินการมาเป็นเวลาพอสมควรต่างหากเมื่อสิ่งที่ท่านทำถูกต้องสิ่งที่ท่านทำทำให้เกิดความยุติธรรมกับสังคมนะครับแม้คนบางคนจะมองว่าไม่ยุติธรรมสำหรับเขา แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ รวมทั้งตัวเขาเองในวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจ และก็จะยอมรับมันว่ามันนั่นแหละคือความยุติธรรมของสังคม